กล่องพิมรี่พายมาแล้วนะคะ คราวนี้ก็คือ ดูดีกว่าครั้งที่แล้วมาก ครั้งที่แล้วนี่คือบุบขาดนะคะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้ของครบไหม ภาวนาว่าให้ได้ครบ ขี้เกียจตาม ก็ยังงงอยู่ว่ามันมีผ้านวมอะไรด้วย ทำไม ยัดใส่มาได้ด้วย อ๋อ นี่ไงมีผ้านวมจริงๆด้วย แต่มันคะลายอะเนาะ อึ๊บ อืม โอเค ก็มี ผ้านวมเนอะ อ้อย เราไม่ได้ผ้าเช็ดเท้าหรอ มีผ้านวมนะคะ อ้าว ไม่ได้ผ้าเช็ดเท้าอ่ะทุกคน แย่แล้ว ไหนดูบินซิ นี่ไง พรมเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้าคืออะไรอ่ะ เขาขีดค่าออก ใส่ ใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรคืออะไร อ๋อ เขาคืนเงินมาให้ ใส่ซอง ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้พรมเช็ดเท้านั่นเองนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ๊ะ เราสั่งไปสิบหรอ เราไม่ได้สั่งสิบเอ็ดหรอ อันนี้ เอาทีละอย่าง อันนี้ขนม ขนมโคนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ นี่ ขนมโคน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ อันนี้ได้ ผ้าปูโต๊ะได้ อ๋อ เนี่ยน้ำพริกได้ น้ำพริกตาแดงกับปลาร้าบอง อันนี้ได้นะคะ ปลาร้าบองเนอะ กับ น้ำพริกตาแดง อันนี้ขวดละแปดสิบบาทนะคะ <laughs> แล้วก็ฟอกกี้ ฟอกกี้ยาย ฟอกกี้ยาย แล้วก็ oatmeal อันนี้แครกเกอร์ยายนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน ยายสั่งมา แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้ออันนี้สั่งมาเองนะคะ ไม้แขวนเสื้อ อืม หมดแล้วอะ่ะ เดี๋ยวมาดูรายการที่ไม่ได้กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ก็คือมีการคืนเงินนะคะ เนี่ยพรมเช็ดเท้าใช่ไหมไม่ได้เลย เพราะว่าเขาก็มีนามบัตรมาบอกด้วยนะว่าพรมเช็ดเท้าราคา ห้าสิบแปด บาท สินค้ามีปัญหาการนำเข้าเนอะ เขาก็เลยคืนเงินเต็มจำนวน น่าเสียดายเพราะว่ามันน่ารักอะเนาะ ผืนละ ห้าสิบแปด บาท แต่ว่าเขาก็คืนเงินมา หกสิบ บาทเลยนะทุกคน แล้วคือเราสั่งไปทั้งหมด เจ็ด ผืนมั้ง เพราะว่าคืนมา เจ็ด เจ็ดซองก็ถูกต้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนอะ ก็คืนมาทั้งหมด เจ็ด ซองนะคะ เออ เขาก็ดีเนาะ คืนมาให้ หกสิบ บาทเลยอะ แถม แถมเงินมา สอง บาทเลยอะ แล้วก็มีสั่งมะม่วงอบนะคะ ก็ ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ เกิดจากการนำเข้าที่ล่าช้าก็คืนมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เออ คราวนี้ก็คือของเป๊ะแล้วก็ครบทุกอย่างเลยนะคะ มาดูขนมที่สั่งซื้อจากพิมรี่พายนะคะ ตอนที่เขาไลฟ์สดนะ ก็จะเป็นขนมโคนของเกาหลีถุงแบบนี้ นี่ คือมันเป็นโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เราก็นึกว่าจะได้แบบเป็นของขนมเกาหลีสักสองถุงใช่ไหม เพราะมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ได้มา มันเป็นของจีนนะทุกคน เป็นอย่างนี้ น่าจะได้อันนี้เนาะ เดี๋ยวมาลองแกะกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ มันมีรสกาแฟชาเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ดูดีอ่ะ อืม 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 อันนี้น่าจะเป็นรสกาแฟ แล้วก็อันนี้ชาเขียว อืม นะคะ แล้วอันนี้สตรอเบอรี่ นี่เนาะ สามสีทั้งหมด อืม แกะรสอะไรดี แกะชาเขียวแล้วกันเนาะ ว่าเป็นยังไง อืม หอม หอมนม เป็นแบบนี้นะคะ อืม ปีเนาะ อืม อร่อยดีค่ะ ครีมไม่แข็งเลย เยิ้มๆ นิ่มๆ อืม อืม อร่อย อืม ชิ้นก็ใหญ่ด้วยนะคะ ใช้ได้ มาแกะ ของจีนเนาะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลต ชาเขียวอะไรไม่รู้อันเนี้ย แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ อุ้ย <laughs> แกะชาเขียวเหมือนกันเนาะ อืม อันนี้จะเป็นโคน หืม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นโคนช็อกโกแลต แล้วข้างในเป็นชาเขียวเหรอ แต่มันดำอ่ะ อืม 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 ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อืม อืมเยิ้ม อืม ตัวเนี้ย จะมีความนมน้อยกว่าของเกาหลี แต่ว่าอร่อยเหมือนกันเลย แล้วแต่ใครชอบเลย ส่วนตัวชอบของจีนมากกว่า ยี่ห้ออะไรนะ ฮาเกนดาชิ ฮาเกงดาชิอ่ะ <laughs> ใช่ไหม ของจีนใช่ไหมเนี่ย กวางโจว จินเจียงซิตี้ กวางโจว เออ ของจีน อืม อร่อยอ่ะ เอาดันชอบของจีนมากกว่า แต่ว่าของรสอื่นยังไม่ได้ลองเลยเนาะ จำนวนโคนก็น่าจะเท่ากันนะคะ น่าจะเท่ากันแหละ ลองมาดูสตรอเบอรี่กันไหม อืม อันนี้ของเกาหลีไง เออ ไม่ ไม่ ไม่คิดว่ามันจะอร่อย อืม เขาจะแบบ ของจีนเขาคือจะยืนพื้นเป็นโคนช็อกโกแลต แต่โคนเกาหลีจะใหญ่กว่า นี่ นี่ อย่างนี้ เปรียบเทียบนะคะ ไป จะมีความสูงกว่า อืม หอมสตรอเบอรี่ ของเกาหลีหอมสตรอเบอรี่ นี่ก็หอมเหมือนกัน เออ ก็สรุปก็คือก็น่าจะพอๆกันนั่นแหละ อร่อยเหมือนกัน อร่อยกินได้เหมือนกัน ได้หนึ่งแถมหนึ่งมาก็โอเคนะคะ คุ้มอยู่เนอะ แม้มันจะ <laughs> คนละประเทศกันก็เถอะ คราวนี้ไม่ได้ขนมมาเยอะ เพราะว่าอย่างที่ดูในคลิปไปนะคะ ว่าเขาแคนเซิลไปไปหลายหลายอันเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านขนส่งนะคะ แล้วก็เขาบอกอาจจะช้าหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็เลยยกเลิกนะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะตาม เอฟ กันต่อไป <laughs>